สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้ก็เราจะมาลองแย่งกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอา ไม่อยู่นิ่งแล้ว อ่ะพอยัง ซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็ได้หรอกลูกแค่ลองซื้อๆ พี่น้ำไหมเขานะ หวานเจี๊ยบ เจาะแล้ว ก็ดีดิ เรื่องเรื่องเล่าเลยอ่ะ ยังไม่พูดอย่างหมอ ใส่ต้มใส่ เขาไปแล้วไปหนอง
โอ้ แม่งอันนี้มันอันนั้น ตัวพรมแหมมันมันพับ เราต้องดึงพรมออก เอาพรมออกเอาแต่สีน้ำสีน้ำตาลนั่น เอาแต่สีแดงมึง เอาสีน้ำตาลออก เอาเอาแต่สีแดงนาย
ห่างหัวไว้ เออ คือคือคือตัวใหญ่ได้ก็ได้คือต้มตัวใหญ่ได้ก็ได้ เป็นไงจะนั่นเองเราต้องอะไรเอาตัวนั้นก่อนก็ได้ ดึงขึ้นไปก่อน
อืมพอดี
ว่าตัวนี้มันพับเด้ มันต้องเพื่อให้หมดว่า เดี๋ยวลองก่อน ว่าสายกับคน เขาต้องใส่ตัวใหญ่อยู่ดีแหละทิว ต้องใส่ตัวใหญ่พืชพืชตัวใหญ่เลยมันเพิ่มหลายๆมึงลองมึงดู เอาลงมาก่อน
สิใส่แบบทั้งคืนแบบนี้เหรอ
เอา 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 เออมาก่อนก่อน เอาเอาเอาทำเลย เออเลยหลายมันไหน มันหนาให้ เอาเอาลงมาใหม่ดูเรื่องแก หลังจากตุ้งก็บ้านตุ้งเนี่ยเขา
เขาใส่ว่าบ่ห้องตัวหนามัน
เดี๋ยวเวลาหักมันจะแล่นลงที่กัน ไปคิว ครับมาดูครับ นี่ครับลองแยงไม้ แยงไม้แล้วก็ชุดใหม่ของแม่ขันนะครับ นี่สาวสวยของเรา ขี่อ้อมออกไปหันคนเที่ยว สายมือ เรามาดูไกลๆกัน ว่าแม่ขันจะสวยงามขนาดไหน งานเร่งงานด่วนครับ งานด่วน มีงานด่วนครับนี่แม่ขันเลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปพี่กัน ค่อยๆค่อยๆไปเออ สวยงามครับ สวยงามมากๆแม่ขันเงิน ตัวหนังสือเล็กเกินไป มองไม่เห็นแม่ขันเงินเลย นี่ครับป้ายแม่ขันเงิน ตัวหนังสือเล็กนิดเดียว ดูด้านหลัง ครับ ด้านหลังก็สวยครับ ดูจะสง่างามขนาดไหนครับ ดูยังไงก็เหมือน เหมือนอะไรรู้ไหม <laughs> เหมือนกระปุกออมสินอยู่ดีนะครับ <laughs> ไปอ้อมเข้าบ้านเลย ไปเลยไปเลยอ้อมเข้ามาบ้านเลย มีงานด่วนคนเดียวครับแม่ขัน <laughs> งานด่วนอยู่คนเดียวนะครับ พอดีครับผม สวยงามมาก แม่คุณเอ้ย เข้าหลักเลย เสร็จแล้วนะครับ วันนี้เราก็แห่เสร็จแล้วนะฮะ ตัวหนังสือของเราอาจจะเล็กมาก ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนเด้อ สวัสดีครับ